ผมโดนต้ม ต้าแล้วเนี่ยพี่ต้าดูไอ้พี่ต้าพี่ต้า
พี่ตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้
ย
เปลี่ยนตัว
มาเล่น
โปเต้โปเต้
เอ้ามึงวะ
ไม่เป็นไรเอ้ย
ว่าเมื่อกี้จังหวัดทองทำอะไร
จังหวะทอง
บ่นกูเหรอ
ดูแสนเปิดนะ เป็นไง
โหแล้ว
มีกรีเกสสวยนะครับ
ฮาเลนประคองลงมาฮาเลนเข้าไปตี
แรงไม่ตรง
เอาดิไปดิเออไปเร็วกว่า
แค่ก่อน
แต่มันไม่แข็งแล้วแต่มันไม่แข็งอ่ะ
ทำท่าล้มดิ
เขาเล่นเบิ้ลนะโหหลุดเลยนะ
ลุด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 
ตีกับตำแหน่งตีฮาเลนวิ่งประคองลงมาให้มัน
พี่ตาอ่านก่อนเออ
แล้วฮาเลนตัวใกล้เอาตัวใกล้
ดีแล้วใครก็กินน้ำกัน
เอ้าโอ้โห
เดี๋ยวมาดิ
นอนเนี่ย
แล้วนะ
แล่นเขาก่อนแล่นแล่นเขาก่อน
เอาแปลให้หน่อยเดี๋ยวผมให้น้ำคน
แล่นเอา
ทางซื้ออยู่
ผม
ไม่
ผมให้น้ำ
สายลอย
หยิบมาขวดเดียว
แล่นปล่อยแล่น
โอ้มันออกมันเหนื่อยมันโวยวายนะ
นั่นเรื่องของมันดิ
ใครเนี่ยค่อยเปลี่ยนเนี่ย
เออถ้า
ไม่เหนื่อย
มันไม่เหนื่อยมันก็เล่นไปเถอะ
ถ้ามันไม่เล่นเปลี่ยนเราก็ไม่เปลี่ยน แพ้แพ้ค่อยโทษใหม่
แพ้ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
เออ เราฉลาดจริงๆเลย เล่นบอลแบบ เล่นบอลแบบห้าร้อยไอคิว
ได้ด่าที่เพื่อน
เรื่องบอลแบบเรื่องของกู
ไม่เรียกก็ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนก็ไม่
ก็ไม่เลย
ไม่เรียก
โอ้มันร้อนอยู่
ร้อนแต่ลมแรง
มันจะไม่ไหว
ลมพัดฝุ่นมา
หมดคู่นี้ตั้งแต่ไล่ไล่ไล่ต้องไปไล่ฝั่งนู้นแทนแล้วแดดมันไล่มาเรื่อย
ถึงก่อน
โดน
ไม่เข้าถึงบอลกันล่ะ
ไม่เดินหน้าบอลกันเลยพี่เอ้ย
เฮ้ยนึกเป็นไงบ้าง อายานะลูก
ปล่อยปล่อยเราปล่อยเขาเล่นไปเราไม่พูดแล้ว เขาอยากเล่นไงก็ปล่อยตามใจ
จ้าไอ้พี่จ้าฝั่งเรา
เฮ้ยลูกไปได้เหรอ
โดนแพ้มันก็โดน
เราจะโดนด้วย
เราเขาลอง
ถ้ามันถ้าไม่ลงถ้าพวกมันแพ้แล้วเราไม่โดน เราไม่เดือดร้อนอะไรเราก็ไม่ลง
ยืดก่อนไอ้เหี้ย
ร่างกายมันพร้อม
แต่กูไม่
ง่าย
ตีมันพุ่งเลย
เออมันยัด
โดนนี้
ตีตัวนอกตี ไอ้เน็ตตัวหลัง
มันจะปั่นเปิดอย่างเดียวเนี่ยพวกมันเล่น
ไม่ฟาว
ขี้เกียจวิ่งแล้วมีเด็กตันเหรอ
อันนั้นถึง ดี
กูลงไปจะวิ่ง
ไม่ก้มหน้าเฮ้ยไม่ก้มหน้า
เพราะว่าถ้าก้มหน้า
หน้ามืด
แล้วถ้ามืด
นอนหนี
แล้วถ้านอน
กูไม่ให้มึงลงอ่ะอันเนี้ย
เอา
กูไม่เปลี่ยนมึงลงด้วย
ลงร้องไห้นะ
เออนั่งเฉยมึงอะ
ดูเขาเล่นกัน ดูเราเล่นไม่มีอะไรเลย
ไอ้เจ้าพ่อแม่งเดิน
ไม่มีหักไม่มีเหวอะไร โดนอีกลูกเนี่ย ว่าแล้ว
โอ้โห
จะถึงตัวแล้วบนคอ
แต่บอกกรรมการเล่นครึ่งละห้าทีพอร้อน
นะ เออแต่กูเดินออกคนแรก ใครเป็นโต กูเป็นได้นะเว้ยแต่ว่าต้องให้เวลากูเปลี่ยนชุดก่อน นี่อะไร ไม่เล่นก็ออกไปแม่งเดินออกมาหมดคนเดียว มันโชว์ได้ฟุกด่าอีกแล้วก็ออกอีก ทีนี้ไม่มีใครเล่นเลย
ไอ้เหี้ยเน้นมันจะเชื่ออย่างเดียว
เออเล่นนะตายมันเนี่ย
ชินมันชินกับฟุตซอล
จะวิ่งไปไหนวะเนี่ย
ต้องให้ตามไม่เล่นหรอก
เคี้ยวเป็นฟุตซอลแล้วกัน แค่สนามมันใหญ่ขึ้น
เนี่ย
มันไปได้นิดอะ
อันนี้โกสนามใหญ่โกฟุตบอลใหญ่แล้วมัน
ครับ
ว่าแล้วมันกว้างเลย
มึงให้ใครเนี่ย
โคสิบเอ็ด
โอ้เป็นคนเลย
มันให้มึง
ใช้เจ็ดสี
เพื่อนเรา
แบบเจ็ดสีเลยเนาะเพราะบางสนามเจ็ดคนก็ใช้โกเล็กอยู่
พี่ฟิวให้ฟิวฟิว
ครับ
โอ้ถ้าใครยิงไกลๆดีเนี่ยบรรลัยเลย
เดี๋ยวนี้เงินแสงก็ใช้โกอย่างเดียว
อืม
ยิงง่าย
อืมใช่ เพราะบางทีมัน
มีสามคนนัดกันแถวลมเนี่ย
จะไปหักลบกับสนามที่ไม่ดีเอา
อ่า
ถ้าสนามไม่ดีแล้วโกเล็กก็ยิ่งไปใหญ่เลย
ใช่ใช่ เพราะบางบางที่ไปถ่ายเอ้ยเจ็ดคนมันมันโกไม่ใหญ่ไง
มันบอกว่ากูจะให้ไอ้มิกไอ้มงอย่างเดียวมันบอก
เออกูหม่งไม่ได้ทุกลูกเลย
สาดแพ้ก็แค่โดน
บางสนามใหญ่กว่าฟุตซอลหน่อยเดียวเอง
เออสนามโรงเรียนบ้านนาก็หน่อยหนึ่ง เอออย่างเดียว
<laughs> ใช่ทำไมจะยิงลูกกันอย่างเดียวเลย
ไอ้เจนนี่
เฮียใครปัดวะ เฮียต้าบังปัดโคตรดีอ่ะ พี่ต้าไอพี่ต้า ไอต้าบังก็อยู่ก่อนยกสองกับพี่เลย
ไม่รู้จัก
รู้จักมันสอง
โอ้โห
มันก็มันลองทำไมวะ
แล้วพี่หมูอ่ะ
โดนไปโดนไปว่าอย่างเงี้ย
ซ้อมอยู่
ดีไหม
ที่แรกไม่เห็นไม่เหมือน
เล่น เล่นแบ็คมั้ง
มันเปิดแรงจัดเลย
โกดีกว่าดูแล้ว
ยุงตัวยุงตัว
เรียบร้อย
โอ้โห เอา ไม่มีโกไลน์ไม่มีโกไลน์เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่นไป
เล่นไปเล่นไป
ก้มหยอดเรา
ไปสองหนึ่ง
ไม่ว่ายิงดิ ยิงดิ เออเก็บบอลมาดิ
เก็บบอลมาดิ
เออแอคซะ
นี่ไงตัด
อ๋อเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
เคนเคนไป
เรียกแล้วเรียกแล้วไม่ยอมลงเลยไม่ยอมลงเลยไม่เรียก
เอาไป
ไอ้ที่ปวดหลังแก มาผมมึงจะเอาอะไรมาปวด พยาธิมันขึ้นที่หลัง
มันไม่กล้าเล่นแน่เฮีย
เอาตรงๆนะ
เข้าไปที่สองเทพศิรินทร์นะเว้ย
อยากเจอจัด
ซึ่งผมไม่ได้
มันยังไม่ลงเลยไม่อยากเจอ
ตอนแรกผมจะลงผมไม่อยากเล่น
ก็ได้กูก็ไม่เอาเปลี่ยนลงก็แค่นั้นแหละ
อ๋อนี่โค้ชเหรอเนี่ย โค้ชเหรอเนี่ยโอ้โห
ดูโค้ชใส่รองเท้า
โค้ช
ไม่ดีอ่ะ
เขาบอกแต่ครึ่งห้าทีพอแล้ว ไปเอาเก็บแรงไว้รอบสองพอ
เฮ้ยมองไกลเลย
เอา โอ้โห
คอยมันตัด
เดินให้ได้ลูกเดินอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ย มองไกลๆหน่อยมองข้ามด้วย
นี่ของจริงโค้ช
โค้ชโค้ชต้องโค้ชตัดเนี่ยโอ้โห
มันก็สั่งได้ ปีเตอร์หลุยไม่ได้ซ้อมให้ผมให้สั่งผมได้เลย
แล้วกูเป็นเขาไง
มีพี่ด้าเนี่ย
อืดเลยเหี้ย
ไปเข้าห้องมืด
ไม่เมาหรอก
เมื่อวานมีคนได้เข้าห้องมืดปะวะ
เดินเหรอ
ฮะ เมื่อวานมีคนได้เข้าห้องมืดไหม
นี่จับบอลกัน
ไอ้ตา ไอ้ตาปล่อยให้พวกมันเล่น
ซ้ายมีซ้ายมีบัต
ฮาแลนด์ครึ่งสนามพอฮาแลนด์
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย ตีเข้าเร็วตี แค่น่ะปุ๊กแค่น่ะ
นี่จังหวะบอลลอยมาถึงได้ถึงก่อนเลยไม่ต้องปล่อยบอลตก อ่านจังหวะบอลดี
ๆว่าเลยไม่ตีคนเดียวได้ใช่ไหม
ไปตัวพาไป วางวางซ้าย
ปุ๊ก
ๆปุ๊ก
โอ้ย
ไม่ตอกวะ เดินพันหน่อยลูก
หลังเข้า
เฮ้ยมึงเป็นใบเลย
ยาม โอ้โห
ถ้าหาผมมาเองเนี่ย
เอาไปเอาบอลหน่อยไปเอาบอลหน่อยลูก
ขี้หูกูนี่
ไอ้
ไล่บอก
แสนเดินแสน ก็ให้ไปเอาน้ำ
เดินติดตัวเลย
โอ้จ๊อบมาช่วยดิโอ้
เคนเฉียงมาเคน เอาสอง
ตอนไหน เออ
ให้เสียงเยอะๆหน่อยเฮ้ยมึงพูดกันหน่อย
เต๋เต๋ให้เสียงเยอะกล้าต่อมาเยอะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย
สั่งเลยสั่งเพื่อนเลย
เขาไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็
เปิดประตูไป
มามามาเป็นได้
ด้านหลังอะไร ไม่ได้เป็นดีเลยบอกก่อนดู
ไปเลย
นี่คือตรงนี้ โอ้ยซักอะไรเนี่ย
ดูนี่คนเดียวเนี่ย
อาชาเฮ้ยคนละตัวเลยคนละตัวเลย
เชื่อเพื่อนหน่อยเชื่อเพื่อนเดินกลางหน่อย
เดินคนละตัวเลย
ไอ้แสนตัวหลังแสน
ข้าวนี่นะ
ยืดให้
ตัวเนี้ยยื้อข้างหลัง
เออ
เอ้าเข้าเฉย
ผ่านมา
นั่น
เอายังอ่ะ
เอานายแล้วมึงไม่หยิบมา
เอายัง
คือเนี่ย
จะเอามาให้แทน
ผมเปลี่ยนคนท้ายให้คนไปก่อน
ไม่เปลี่ยน
แล้วสามคนกูไม่เปลี่ยนมึงจะเปลี่ยนไหมล่ะ
เนี่ยมันไม่หยิบมา
นั่งลงพื้นเนี่ยมึงยืน
อะไรอ่ะไม่มีแรงเลยวะเพื่อน
น้ำมาให้มันไปน้ำกรรมการจะหมดแล้ว
เออไปเอาน้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำมาสักลังหน่อยกรรมการจะหมดแล้วนะ
เอามาเผื่อกรรมการด้วย
ขอยิ้มก่อนนะผมได้คืน ได้คืน
เกมรับเลยลูก
เยอะกว่า
เดียวเคน เอาบอลตีเอาบอลเลยตี
เออ
บอกเราห้าทีพอแล้วกรรมการ
เรื่องหลังเล่นแทน
ตีขึ้นสูงนะตี เราเข้าไปไหมเราเข้าไปหน้ากระดาน
มีแต่น้ำกรรมการ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
แล้วแต่มึงอ่ะ
ไม่มีใครยกน้ำมาหรอ
ยกน้ำมาเลยเนี่ย
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวไปยกมาคืน
ติดแล้วอ่ะ
กินไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวยกมาคืนกรรมการเขาด้วยเขาไม่มีกิน
ยกน้ำขึ้นไป
เออแม่งตึงจัดเลยเนี่ย
ใส่แก้ว เข็มยกน้ำปะ
แม่งมันถึงไปยกไม่รู้ไม่เห็น
กินอ่านให้ฟัง เขามาเรื่อยๆเข้ามาไม่ได้เข้าสองคนอ่ะ เข้าคนลองคนเมื่อกี้เข้าสองคนหลุดหมดเลย
จะเล่นง่ายเลย
มันมันกำกึ่งมันอยู่ไกลแต่ก็
เข้าคนลองคนเลย นี่ไม่เข้าพวกสองคนเขาเทจะหลุดแหละ
การคนเดียวคนก็ได้
แรงมึงเลยน้ำแม่ที่แรกเลย
ไอ้ติดมือเหรอด้านติดมือเหรอ ติดมือเลยก่อน
เต็มข้อไม่มั่นใจไม่มั่นใจก็เต็มข้อเลย จะได้ไม่เสียดาย
ไปไปไป
ไม่มั่นใจก็เต็มข้อกล้าเล่นให้เสียงให้เยอะหน่อย ไม่ได้ยินเสียงเลย บอลลอยมาเข้าถึงก่อนอย่าไปปล่อยบอลตก
เอาหมอเก
เนทเดินหน่อยเนท หม่งบอลหน้าตกบอลหน่อย
ไอ้มิกตื่นยังวะ
อะไร
โอ้กับข้าวน่ากินเลย โอ้มีกระเพรากระเพรา โอ้หลุดแย่
ข้าวโคตรแฉะ
เขาเรียกว่าชุ่ม
บาสเน้นหน่อยลูก
ไม่ฟาว
ลูกนี้ใช้ได้ ถือว่าผ่าน ฟาวเฮ้ยตัด
แสนได้
อย่าให้เขาง้าง ดีโอเค
คุยเลยจ่ายคุยเลย ถ่ายรูปเลย
แรกพี่ชนะเลย นะครับชนะเท่าไหร่
เราอ่ะ
มันเป็นกัปตันเหรอพี่ มันเป็นตื่อ
มั่วมั่วพี่บ้า
เออไหม
เสียงเดียวกัน เสียงเดียวกัน
เอาเอามันกลับเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามันกลับมาอยู่ได้นะพี่ ไม่รับแล้ว ใครไม่รับไม่ทัน
เข้าไว้บิ
คนเดียวมิก ช้าแล้วช้าแล้ว
จอย
หายไป
เอาบอล
แบงค์อย่าให้เขาง้างดิ
ดีคิด้าเอาหน่อยดีคิด้า รับสารจากอาจารย์นุ้ยหน่อย ดีคิด้า
ยังไม่ตื่นเลย
เดินใจเดินใจ
เดินเลยเดินเลย
ด้านใช้โทรจิตสั่งไม่ต้องใช้เสียงหรอกนะ เจ็บคอ
ตอนบอลยังไม่ค่อยสั่ง ลงทีมยังไม่ค่อยมีเสียง
เอ้ยถึงก้อนพลิก
โอ้เป็นกอเป็นโกนนี่เจ็บคอนะ ตะโกนตลอด
บางทีก็ไอด้วย
สนามใหญ่เนี่ยโอ้โห วันไหนกองเชียร์เยอะเนี่ยถ้าเป็นแบบไอ้บอลนี่พูดกันไม่รู้เรื่องหรอกไม่ได้ยินหรอก
ไปดูฟุตซอลที่มสวโอ้โหประตูมันสั่งได้ยินได้ไงไม่รู้ ทั้งกองทั้งตะโกน
โอ้ต้องตะโกนเสียงต้องดีอ่ะ ต้องไปฝึกร้องโอเปร่า
แต่ถ้ามันเล่นตามแผนแล้วประตูก็ไม่ต้องสั่งอะไรเยอะสั่งแค่เกมรับ
เดินตัดแทงแทงนี่ เนี่ยกูจะตัด
เดียวตัด ถึงก่อนบังไว้
จอยเก่งเก่งเก่ง
โอ้โห
เดี๋ยวเน็ต บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
เดี๋ยวเล่น หลังหลัง
เน็ตได้เน็ตได้เออ
แยกดิ
ขึ้นก่อนขึ้นดิ
แกลางอากาศลูก
บอลลอยหัวก่อนดิเฮ้ย เดินเลยเดินเลยเดินเลย
ลงมารับหน่อยลงมารับหน่อย
เดินเลยเดินเลย
ไอ้นิวข้างหลังนิว
รับรับรับบอลรับ
โอ้
เดียวเคน คนเดียวเน็ตไป
ได้ได้ได้
คนเดียวเน็ต เอาก่อนดิ
กลางช่วยหน่อยกลาง
ตั้งสิบหกปีเหรอเนี่ย
ไปเข้าง้างนะ
ใจ
ผมก็จะว่าตั้งสิบแปดตลอดเลย แสดงว่าจะหน่วยดันดันขึ้นสิบแปดแน่
อ๋อดันขึ้นสิบแปด
ใช่แล้วเพิ่งเจ็ดเองมั้ง
ใช่ไหม
ดันขึ้นสิบเจ็ดสิบแปดนะ
หกมั้ง
พวกนี้ก็ที่เยาวชนที่เตะคัดก็พวกนี้หลายคน
เมื่อสรีระตัดได้ด้วยผมเลย
ทัดเล่นมาตั้งแต่โอ้ตั้งแต่สิบสี่แล้วสิบ
ได้แบกอายุมาตั้งแต่
แบกมาตั้งนานแล้ว
แบกอายุมา
สิบสี่ไปเล่นกับเยาวชน
ไงวิน
กลัวแรกกลัวเข่ามันจะเสีย
เคนเสาแรกเคน
เจ็บตลอดเหมือนพ่อ
หลบน้อย
พ่อ ก็ผมมาถ่าย ใหม่เห็นมันตั้งแต่โอ้โหเล่นตั้งแต่นั้นนะ
แบงค์ลงต่ำไปแบงค์ลงต่ำ
ผมนึกว่าอายุมันเยอะแล้วมันยังยังเตะสิบห้าอยู่เลย
เดินตรงกลางนะ
ผมก็รู้อยู่นะแบบ แต่ว่าตัดแบกอายุมัน
แบกมาตั้งแต่เด็กแล้ว
แสนถึงคนเดียวแสนถ่ายเลย
อ่าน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 
ไอ้นิวเลยนิวเลย
ซ้ายด้วยนาย
ไอ้เคนหาพื้นที่ให้มันหน่อยเคน
ออกเกมใจออกใจ
ทำไมมึงไม่เล่นบอลก่อนปล่อยบอลตกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไหวไหมลูก
เล่นก่อนดิ ปล่อยตกหลายทีไป
เฮ้ยหมดก็เปลี่ยนเลยเพื่อนมีเฮ้ยหมดก็เปลี่ยน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เดี๋ยวตัดบังไว้ก่อน
ช่วยกัน
เรียกบอลเลยเรียกบอลเลย
ไปผ่านไว้ลูกผ่านไว้ เอ๊ะ
มันจะจะที่เทพ
ดีมาก
ร้อยลีลา
ไปเดินนิดเดียวเดินกลางนิดเดียวลูก
เดียว ให้เข็นเลย
เดี๋ยวใส่ใส่
หาดิ
ใช่หรอ
เอ้าโอ้ไม่ทัน
เล่นดิเล่นดิเล่นดิ
ไปไป
เฮ้ยกระเตื้องหน่อยเฮ้ย
เอาสองจานละสองจานละสองว่าง
ตัววิ่งก็ได้
ใช่นะมันมันเสียตังค์
แน่ทีนี้มึงยก
เฮ้ย
โอ้ย สวยเว้ย
ทำไมไม่พิงเขาหน่อยล่ะ
เรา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 
มีคนอะไรเด้งจริงนะ
โทรไม่รับเตรียมโดนบล็อกเฟซอีก
เออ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 ใครเอาพี่รู้ป่ะ
ไม่บอกบัวพ่อมึงเหรอ
วอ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 
เอ้า
คนเดียวเดินคนเดียว
ไม่ต้องเร่ง
แล้วก็รอบอยู่ให้แล้วเขารอบอยู่ที่หนึ่งด้วย
เป็นเลยไม่อยากย้ำเลยนะ
เออ
ไม่ต้องเร่ง
เขายิงได้ไม่กี่ลูก
ไงแม็ก
นี่เรา
เขาโดนไม่ใช่เหรอเสียด้วยไม่ใช่เหรอ
แล้วลงมี
เห็นป่ะ
เฮ้ย
ลองง่ายๆตัดหลังเข้า
เอ้า เอ้า เอ้าเข้าเว้ยนึกว่าเข้า
ชอบดูอย่างนี้แหละ
นึกว่าไม่เข้าโอ้
เฮ้ยแพ็กโซแพ็กโซเลย หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วแรงอ่ะแรง
ใครได้บ้าง ไม่เปลี่ยนหรอก
เปลี่ยนได้
ดูจ่อยเปลี่ยนดีกว่าได้เหี้ย
ลงไปเล่นเกมรับนะ ลงไปต้องเล่นรับนะ
ได้เกมได้
แค่เกมทำเพี้ยอะไรเกมน
เกมตามอยู่แรงอ่ะ ตาม
ำไม่ฟาว ช้า
ช้าเลยช้าเลย มาหนึ่งมา
เดี๋ยวครึ่งชั่วโมง
เพิ่งเตะหรือเปล่าเนี่ย
ชั่วโมง
เน็ตเปลี่ยนเปล่าพี่
ชั่วโมงก็เตะกันทั้งวันนะ
มาเข้าหัวแล้วอย่างงี้หัวจาก
เน็ตไหวเปล่าเน็ต
กรรมการลืมจับเวลาบอก
คนเดียวไอ้หนู คนเดียวบังได้บัง
จับได้
มุมทวงอ่ะเน็ต
เออวิ่งเขายังมีแบบไอ้นะวิ่งร้อยโลวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแล้วก็มีบอลยี่สิบสี่ชั่วโมงมั้งนะ ข้างละร้อยอ่ะ อ่าแบบวิ่งไงแล้วก็มีข้างละร้อย
แสน
ตัวสำรองข้างละร้อยคน
แสนหน้าบอล
ไป
วิ่งเขาจะมีอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมใครได้ระยะสุดมากสุด
ไอ้คงคุ้มไม่ลง
ไม่เปลี่ยนอ่ะไม่จนเหนื่อย
มึงเรียกเลยมึงเรียกเลย
เกมกำลังได้ไปเปลี่ยนเกมหน้า
ไอ้เหี้ย
แสนหมดแล้วแสนอะ
แสนกินท่อม แสนกินท่อมเลยน้อยมา
ไม่ฟาว
วางเดียววางเดียวตัดดิตัดเออ
พี่ดาวผมเจอไอเนี่ยไก่เค็มเขียนไก่เค็มมันหมักในโถเยี่ยว
เอาดิ เรากินแต่เราที่เรากินเลย หมักใส่น้ำเหรอ
เออ
ออกมา
ไม่ตัวเยี่ยวไหนวะ ไม่เหม็นอ่ะ ไก่เยี่ยวสองอ่ะมันเขียนไก่เค็ม
เอาไป
จริงเค็มเยี่ยวเลยสัตว์
ตัดเชือก กูหกโมงจะมืด สี่ห้าโมงหกถึงหกโมงมืด
มันจะมืดไม่มีสไฟด้วยไงมันไม่สนุก
ไปเอาน้ำมาคืนกรรมการด้วย
ไฟยัง
น้ำกรรมการหมดแล้ว
เออมาหมดก็น้ำหมดแล้วเนี่ยกรรมการ
เดี๋ยวตัด
กินแล้ว
เน็ตคนเดียวเน็ต
เดี๋ยวตัดวัดตัดวัด
สอง
โอ้โห
นี่ตก
สุดเหยียบ สุดเหยียบถ้าโดนข้อเท้าก็เข้า
แล้วเต้
ถอยเลยถอยเลยตัดถอยเลย
ไปแล้ว บอลแบบนี้ ไม่รู้ข้าม
ไอ้เน็ต ไอ้มิกมิกเอาตัวใกล้มิกติดเลยมิก ไอ้นิวไอ้นิวลอยนิว หก
นอนนอนอย่างเงี้ย
ตัดไอ้ตัดเลย
ขวาลอยเห็นปะ ไปด้วยดิเฮ้ยแสนไหนแสนไหนหมดแล้วหมดแล้ว
เออไอ้แสนหมดแล้ว
ใช่ ทางก้อยทางก้อยเนี่ย
เดียว
ขวาเนี่ยดีมากเข้าเลย
เออ
เดี๋ยว เปลี่ยนเดี๋ยว
เปลี่ยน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 
เปลี่ยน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 
อ๋อ